วันนี้จะนำทุกท่านมาชม จุดไฮไลท์ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร พื้นที่เมืองมรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เราจะไปชมไฮไลท์สำคัญสำคัญด้วยกัน คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไฮไลท์ จุดที่เรียกว่าเป็น Amazing หรือจุดที่เป็น จุดเด่นๆนะครับในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ในพื้นที่ส่วนที่เป็นเขตวัดป่านี้มีอยู่ทั้งหมด หก จุด มีอะไรบ้างเราจะมาชมกันนะครับ จุดแรก ที่เป็นถือว่าเป็น Amazing จุดสำคัญจุดแรกก็คือ วัดช้างรอบ โดยที่เราจะเห็นศิลปะที่เรียกว่าศิลปะช้างล้อม มีช้างอยู่ทั้งหมด หกสิบแปด เชือก อยู่ที่ ส่วนของฐานของ เจดีย์ประธาน ครับนี่คือไฮไลท์ที่หนึ่งนะครับ ช้างทั้งหมด หกสิบแปด เชือก เป็นช้างทรงเครื่อง มีสร้อย คอนะครับ มีกำไลข้อขาข้อ เท้า แล้วก็มี มี มงกุฎนั่นเองขออภัยครับ มีมงกุฎนะครับ มีทั้งหมด หกสิบแปด เชือก นี่คือ Amazing Highlight ที่หนึ่ง ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ที่เป็นเขตวัดป่า ครับให้ได้ชมช้างทรงเครื่องนะครับ จุดไฮไลท์ที่สองที่ขอแนะนำในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเขตวัดป่าครับ เป็นไฮไลท์ที่ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ พระศรีอิริยาบถครับอยู่ที่วัดพระศรีอิริยาบถ จะมีอิริยาบถครบ ทั้งสี่อิริยาบถก็คืออิริยาบถ ยืน นั่ง เดิน แล้วก็นอนครับโดยที่ อิริยาบถยืนจะอยู่ หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตกครับ นี่คือไฮไลท์ที่น่าสนใจของ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เมื่อเดินรอบ ส่วนที่เป็นมณฑป พระศรีอิริยาบถกลับมาฝั่งนี้จะเป็น ด้านที่เป็น ปางมารวิชัยนะครับ พระพุทธรูป ปางมารวิชัยจะอยู่ทางทิศใต้ ส่วน พระพุทธรูปปางลีลานะครับ ในส่วนที่เป็นพระพุทธรูปปางลีลาจะอยู่ ทางด้านทิศ ตะวันออก ครับนี่คือ ไฮไลท์ที่น่าสนใจของเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร แล้วก็มี ปางสายญาติหรือว่าพระนอนนะครับ อยู่ในทางทิศเหนือ สิ่งที่แตกต่างจาก เมืองสุโขทัย ในส่วนของวัดเชตุพนก็คือ ทิศของพระนอนกับพระนั่งปรางมารวิชัยนั้นจะอยู่สลับตำแหน่งกัน ครับนี่คือไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ขอแนะนำนะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์ด้านนี้จะเป็น พระพุทธไสยญาติพระนอน ครับ นำทุกท่านมาชมไฮไลท์ จุดที่สองในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร จุดไฮไลท์ต่อมานะครับของ พื้นที่เขตวัดป่าอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรก็คือแหล่งตัดศิลาแลง ครับ Laterite Quarry ที่เป็น พื้นที่ตัดศิลาแลงนำไปใช้ในการ สร้าง โบราณสถาน โดยที่ในพื้นที่ยังคงเห็นร่องรอย การตัดศิลาแลงเป็นก้อนครับ เป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นก้อนแบบนี้ ครับนี่คือ แหล่งตัดศิลาแลง เมื่อเดินลงมาในพื้นที่บริเวณตัดศิลาแลง ก็จะเห็นส่วนพื้นที่มี ดินทับถมอยู่นะครับ ที่ไม่ได้ นำออก ความน่าสนใจของไฮไลท์ส่วนนี้ เราจะเดินมาในทิศทางนี้ครับ จะเห็นร่องรอยสองอย่างครับก็คือ ส่วนที่เป็นการตัดศิลาแลงที่ยังคงเป็นบล็อกบล็อกพื้นที่แบบนี้นะครับ ที่นี่คือแหล่งศิลาแลงเนิน ศิลาแลงขนาดใหญ่ของเมืองกำแพงเพชรถ้าได้เปิด Google Map ดูนะครับ จะเห็นชัดเจนเป็นเขตป่า แล้วก็ไฮไลท์ที่ขอนำเสนอก็คือส่วนนี้ครับ นี่คือการ สกัดศิลาแลงขึ้นรูปเป็นองค์พระพุทธรูปแต่ยัง ไม่ได้เคลื่อนย้ายนะครับ ยังคงเป็นร่องรอยนั่นแปลว่า ในยุคสมัยก็จะมีการ สกัดโกลนศิลาแลงณบริเวณแหล่งศิลาแลงก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไป ที่วิหาร ของวัดต่างๆครับ ใน การมาชมอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ทางอุทยานก็จะพามาณจุดนี้ด้วยนะครับเป็น บ่อตัดศิลาแลงขนาดใหญ่ศิลาแลงภาษาอังกฤษใช้คำว่า laterite นะครับ ก็เป็น หินที่มีเหล็กเนื้อดีผสมทำให้เมื่อโดนอากาศก็จะแกร่งและก็อยู่ได้นาน จุดไฮไลท์ของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรในเขตวัดป่า ลำดับต่อมา ก็คือส่วนที่เป็น วิหารของวัดพระนอนนะครับนี่คือวิหารพระนอน ของวัดพระนอน ความพิเศษของที่นี่ก็คือ ลักษณะวิหารที่เป็นอาคารแบบโถงโรงก็คือหลังคาจะ มาถึงเฉพาะส่วนผนังไม่ได้ยื่นเกินมา แต่สิ่งที่น่าสนใจด้านในครับ ก็จะเป็นเสาศิลาแลงแบบท่อนเดียวไม่ได้ต่อท่อนนะครับไม่ได้มีการต่อ หน้ากว้างหนึ่งคูณหนึ่งเมตร ความสูงหกเมตรมีน้ำหนักถึงสิบสี่ตัน ครับนี้ถือว่าเป็น ไฮไลท์ที่น่าสนใจของวิหาร พระนอนของวัดพระนอน ครับมีเสาแบบนี้ทั้งหมดสิบสี่ต้นนะครับ ที่เป็นเสากลางด้านใน แล้วก็มีเสาส่วนที่เป็นของผนัง ส่วนที่หลงเหลืออยู่ของ พระนอนครับขององค์พระนอนก็คือส่วนที่เป็นข้อพระบาท อยู่มุมนี้นะครับ ส่วนองค์พระนอนด้านบนฐานนั้นจะไม่เหลือแล้ว ก็นำมาชมไฮไลท์จุดนี้ไปด้วยกัน ครับจะได้เห็นเสาศิลาแลงขนาดใหญ่ เราเดินรอบเพื่อให้เห็น ขนาดใหญ่โตของศิลาแลงครับ ครับ หน้ากว้างหนึ่งคูณหนึ่ง บางตำราก็ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฐานของพระนอนที่มีผนังกั้น ความสูง ครับในช่วงของการวัดบูรณะก็อยู่ที่หกเมตร น้ำหนักในการประเมินอยู่ที่สิบสี่ตันก็ถือว่าเป็นศิลาแลงที่ มีขนาดใหญ่สุดในประเทศไทยในส่วนที่เป็นโบราณสถาน นำมาชมไฮไลท์ ส่วนนี้ ท่านที่เดินทางมากำแพงเพชรอุทยานประวัติศาสตร์ไม่ควรพลาดครับ สำหรับ เสาศิลาแลงขนาดใหญ่ เมื่อเดินอ้อมไปด้านหลัง ผนังที่กั้น ห้อง ครับ เราจะเห็นอีกชุดหนึ่ง มีสี่ต้นด้านหลัง ครับแล้วก็มีฐานพระพุทธรูปประดิษฐานด้านหลังอีกสามองค์ ครับ ฝาก จุดไฮไลท์จุดนี้ไปด้วยนะครับอยู่ที่วัดพระนอน วิหารพระนอน เขตวัดป่า จุดไฮไลท์ต่อมาที่น่าสนใจของเขตอุทยานประวัติศาสตร์ก็คือ วัดจักกุดีหรือว่าส้วมของพระสงฆ์อยู่ที่วัดอาวาสใหญ่ครับ ตรงนี้จะเป็น ฐานส้วม ของพระสงฆ์ วัดจักกุดีโดยที่ส่วนฐานก็จะแบ่งเป็นสองพื้นที่นะครับ ส่วนที่เป็นรองรับคูดกับส่วนที่เป็นมูด ก็คือปัสสาวะจะออกมาด้านนอกฝั่งนี้ ครับนี่คือลักษณะส้วมของพระสงฆ์ที่สื่อถึง พระสงฆ์ที่ยึดมั่นในพระธรรมวินัยก็คือไม่สร้างของเสียหมักหมมจะเป็นการแยกส่วนสองส่วนออกจากกันนั่นเองนะครับคูดกับมูด ส้วมพระสงฆ์ที่ วัดอาวาสใหญ่เขตพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ก็เป็นไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเวลาเดินทางมาที่ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ลักษณะของส้วม ที่คล้ายกันแบบนี้ที่มีฐานครับที่วัดอาวาสใหญ่จะมีอยู่สามหลัง ส่วนที่ เป็นส้วมจำนวนมากจะอยู่ที่วัดกรุศรีห้องครับ ที่นั่นจะมีส้วมถึงแปดหลัง แต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์ในเชิงฐานแบบนี้แต่จะมีร่องรอยความเป็นส้วม ในสมัย กำแพงเพชรรุ่งเรืองนะครับ นี่คือไฮไลท์ที่ขอแนะนำอีกจุดหนึ่งครับ ส้วมพระสงฆ์ วัดจักกุดี จุดไฮไลท์ต่อมาของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรในเขตวัดป่าก็คือ ส่วนที่เรียกว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อสามแสน ตั้งอยู่ด้านหน้าของวัดอาวาสใหญ่ ขนาดของบ่อสามแสนครับจะกว้าง เก้าจุดห้า ยาว สิบหกจุดห้า เมตร ลึก หก เมตรครับนี่คือ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองที่เรียกว่าบ่อสามแสน เวลามี พิธีสำคัญนะครับ ของประเทศ แต่ละจังหวัดก็จะมี บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีการนำน้ำไปใช้ประกอบพิธีที่นี่ก็คือ บ่อสามแสนอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ขอแนะนำให้ แวะชมนะครับเมื่อเดินทางมาที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ถนนเส้นนี้หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งครับเชื่อมโยงกำแพงเพชรไปยัง จังหวัดสุโขทัยผ่านอำเภอพรานกระต่าย ผ่านคีรีมาศไป ครับให้ได้ชม บ่อศิลาแลงบ่อน้ำที่ชื่อว่าบ่อสามแสนเนื่องจาก มีเรื่องเล่านะครับที่เชื่อว่า บ่อน้ำแห่งนี้สามารถที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภค ของผู้คนได้ถึง ได้จำนวนมากครับ สามแสน จึงเป็นที่มาของคำว่าผู้คนจำนวนมาก รวมทั้งบางตำราก็บอกว่าในการยกทัพ ไปทำศึกครับ ที่กำแพงเพชรเป็นเมืองที่ในการพักทัพของอยุธยา ก็สามารถจะหล่อเลี้ยงทหารได้จำนวนมาก ครับเป็นบ่อศิลาแลงครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยเวลาเดินทางมา กำแพงเพชรก็จะไม่พลาดที่จะ มาชม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อนี้ครับด้านล่างเป็นศิลาแลง เราได้ชมไฮไลท์สำคัญสำคัญในเขตพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ที่เป็นเขตวัดป่าครบถ้วนครับ เดี๋ยวในเขตเมืองนั้นจะ นำมาเติมให้ในคลิปถัดไป เราปิดท้ายกันที่ เจดีย์รายครับ มองเจดีย์รายของวัดอาวาสใหญ่ แล้วพบกับไฮไลท์ของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรที่อยู่ใน เขตเมืองนะครับ ที่อยู่ในกำแพงเมืองในลำดับต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ